วัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับถึงวิธีการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท กรณีที่เราออกไปนอกพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับว่า กรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับท่านเดินทางไปพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็เจ็บป่วยระหว่างที่เราเดินทางไปต่างพื้นที่ก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทได้ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวไปทำงานหรือหากมีอาการเจ็บป่วยไม่ต้องกังวลนะครับเพียงแต่เราเนี่ยจะต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนไป พกบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทและก็เข้ารับการ รักษาพยาบาลที่หน่วยบริการปฐมภูมิใกล้ๆได้ทั่วประเทศเลยนะครับกรณีที่เจ็บป่วยหรือมีเหตุอันสมควรเช่นอะไรบ้างเช่นมีความดันโลหิตขึ้นสูงนะครับปวดหัวมากท้องเสียรุนแรงไข้หวัดปวดท้องทำแผลต่อเนื่องหรือต้องกินยาต่อเนื่องแต่ว่ายาเนี่ยหมดระหว่างเดินทางท่านสามารถไปขอรับยาได้นะครับซึ่งการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทต่างพื้นที่ก็มีสิทธิ์ตามที่สปสช.กำหนดแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือโทรที่สายด่วนสปสช.หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเข้าที่โรงพยาบาลของรัฐที่ไหนก็ได้นะครับถ้ากรณีที่เรามีอาการ เจ็บป่วยต่างๆดังที่เรากล่าวมานะครับคุณผู้ชมใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็เข้ารับบริการได้เลยนะครับ